พร้อมแล้วขอเสียงต้อนรับแกรนด์ เดอะสตาร์
จะบอกว่าต้องแต่งหน้าไหมเธอบอกว่าฉันไม่เสียตาจะบอกว่าผมก็แล้วไม่ออกโอ ฉันคงจะต้องเปลี่ยนเพลงใหม่เพราะใส่แกอกในสายเดียวจะบอกว่าเธอคนเดียวไว้ที่ใจ ต้องแต่งตัวให้สวยๆต้องแต่งหน้าให้ใสๆเหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ทำใจดีๆตกลงรักฉันที่ไหนเล่นมาบงการจนใจฉันเธอ อย่าอย่าอย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะเสียคุณไปจะเอาให้ได้อย่างใจไม่ช้าและไม่ไป ให้ฉันไม่ยอมหรอกนะแน่ใจได้ตามสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลาย ให้เธอทำผมสมัยใหม่ข้างในไม่ให้เธอเข้าไปไม่เคยไปว่าอะไรเธอทำ ฉันเปลี่ยนเนื้อมาเป็นใหม่อยากได้สไตล์ที่เหมือนใครคงต้องไปหาข้างหน้าแล้วนะเธอ ต้องแต่งตัวให้สวยๆต้องแต่งหน้าให้ใสๆเหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ทำใจดีๆตกลงรักฉันที่ไหนเล่นมาบงการจนใจฉันเบลอ อย่าอย่าอย่ามาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้นจะเสียคุณไปจะเอาให้ได้อย่างใจไม่ช้าและไม่ไป ให้ฉันไม่ยอมหรอกนะแน่ใจได้ตามสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาบลาย แต่งตัวให้สวยๆต้องแต่งหน้าให้ใสๆเหมือนฉันเป็นตุ๊กตาของเธอ อยากให้ทำใจดีๆตกลงรักฉันที่ไหนเดินมาบงการจนใจฉันเบลอ จะเอาให้ได้อย่างใจไม่ใช่นะไม่ไป ให้ฉันไม่ยอมหรอกนะให้ใจได้ตามสบายไม่รักอย่ารักบอกไว้อย่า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 มาวุ่นวายวุ่นวายไม่งั้ จะ say goodbye จะเอาไว้ได้อย่างใจให้ฉันนั้นไปไป อย่างฉันไม่ยอมหรอกนะให้ใจได้ตามสบายไม่รักอยากรักบอกไว้ฉันไม่ใช่ ตุ๊กตาบลาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะก็ต้องขอสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่อยู่ในเซ็นทรัลพระราม 9แห่งนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ ดีใจมากนะคะ ที่วันนี้เนี่ยมีโอกาสได้มาที่งานของ LG Cinema 3D Game Festival ในครั้งนี้นะคะ ก็ ตั้งแต่มาเนี่ยเราก็เห็นแฟนคลับมารอแล้วนะปลื้มใจมากจริงๆ ขอบพระคุณมากนะคะ ช่วงนี้เนี่ยทำงานทุกวันเราก็จะเห็นหน้าเห็นตากันทุกวันตามไปทุกงานจริงๆนะคะ น้องปลาบปลื้มนะคะ <laughs> นะคะก็เมื่อกี้นะคะก็คือเพลงตุ๊กตาบลายนะคะ เป็นซิงเกิลล่าสุดของแกรนด์เมื่อสมัยปีที่แล้ว ล่าสุดจริงๆนะคะก็ วันนี้นะคะถ้าใครร้องเพลงได้เต้นได้เนี่ยนะคะก็ มาร่วมสนุกกันนะคะ ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 นะคะ สามารถ เต้นกันได้นะคะ ช่วยร้องเพลงช่วยเต้นกันได้นะคะ ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แกรนด์ด้วยละกันนะคะ วันนี้เนี่ยมีเพลงมาฝากหลายเพลงมากๆเลยนะคะ